ถ้าให้ออกแบบปืนฉีดน้ำจะออกแบบเป็นแบบไหนครับ
อยากลองทำปืนกลครับ เคยเห็นในเว็บไซต์ของต่างประเทศที่มันเป็นปืนที่เอาหัวปืนไปจุ่มกับน้ำแล้วมันจะสูบเข้าไปเลย แล้วก็สามารถยิงเป็นปืนกล อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ ก็อยากได้เป็นรูปปืนกลเลย แบบจริงจังหน่อย ใช่ครับ
ปืนที่ว่านี้ออกมาอยากฉีดใครเป็นคนแรก
อยากฉีดใครเป็นคนแรก อยากฉีดทุกคนเลยได้ไหม แต่ว่าจริงๆก็อยากเจอแฟนๆนะสงกรานต์เพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่ได้อยู่เล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีโอกาสจริงๆก็อยากรวมแฟนคลับเยอะๆ แล้วก็แอบหมั่นไส้ใครก็ฉีดหนักๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อวยพรปีใหม่ไทยหน่อยครับ
ครับผมก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ Happy SongKran Day นะครับ ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ไปเที่ยวกันอย่างระมัดระวังนะครับ ผมเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน ใครอยากทำอะไรก็ขอให้ได้ทำอย่างเต็มที่เลย อยู่กับคนที่ตัวเองรักนะครับผมแล้วก็อย่าลืมอยู่ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวของตัวเองด้วยนะครับผมพาพวกเขาไปทานข้าว พาพวกเขาไปเล่นน้ำปะแป้งนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะครับ ก็อยากให้ทุกคนใช้ช่วงเวลาในวันสงกรานต์ได้อย่างดีมากๆนะครับ ผมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ